เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์นะครับผมในส่วนของ Epic Big Time นะครับผมอ่ะว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่เรารู้แน่ๆแล้วนะครับผมมีอยู่ด้วยกันห้าคนแล้วนะครับเดี๋ยวเชื่อจะพาไล่ดูว่าโอกาสนะครับผมในส่วนของ Big Time ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับให้ครบสิบสองตัวนะครับในการแจกนะครับสุ่มยี่สิบครั้งนะครับว่ามีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้นะครับทุกคน โอเคอ่ะ อันดับแรกเนาะนะครับผมเดี๋ยวขอพูดถึงในส่วนของตัวที่จะมาแล้วหลักๆนะครับผมก็จะมีโรนัลดินโญ่นะครับอ่ะคนนี้มาแน่นอนแล้วนะครับผมสำหรับโรนัลดินโญ่คนที่สอง เดวิดเบ็คแฮมนะครับผมร่างนี้ก็มาแน่นอนนะครับผมอ่ะแฟรงค์ไรการ์ดนะครับสามคนนี้เนี่ย บอกเลยว่ามาแน่ๆเลยนะครับผมโอ้โหคอมเมนต์กันละนาวเลยนะครับผมอันนี้ก็ ยืนยันจาก eFootball Hub นะผมก็ซึ่งเรียกว่าเป็น Official ค่อนข้างที่จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมอันนี้นะนะครับโอเคอันนี้ก็มาแน่ๆแหละนะครับผมสามคนนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่นะครับแล้วก็สองคนนี้เนี่ยก็มาแล้วแน่นอนนะครับผมสำหรับ รูทฟานิสเตอรอยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นห้า ห้าทับสิบสองนะครับจากตอนแรกปล่อยมาเนี่ยแค่สามคนนะครับหลังๆเนี่ยก็ปล่อยเพิ่มมาอีกสองนะครับก็จะเป็นรูทฟานิสเตอรอยนะครับแล้วก็เดโก้ฟอร์ลันนะครับผมอ่ะ แต่ละคนก็คอมเมนต์ต่างๆนานานะครับผมสามร้อย player อะไรแบบนี้นะครับผมก็คือแบบให้เป็นสุ่มในสามร้อยคนนะนะครับผมอ่ะสามทับสิบห้านะครับห้าทับยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้าอะไรแบบนี้นะครับผมก็สองร้อยห้าสิบเนาะนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับดูแต่ละคนนะครับผมคือคอมเมนต์แบบฉ่ำอ่ะนะครับผมว่า อยากได้มากๆอ่ะถึงจะเป็นของฟรีแต่มันก็เป็นของฟรีที่ดีมากๆนะครับสำหรับ Big Time นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้าคนที่การันตีแล้วแน่ๆนะผมว่าจะ มาแล้วเนี่ยผมสำหรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า Big Time ที่เหลือนะครับที่มีโอกาสจะมานะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก eFootball Hub เลยนะครับที่เขาปล่อยมา ว่ามีโอกาสที่จะถูกเลือกมาติดในสิบสองคนนะครับมีใครกันบ้างมาดูเลยนะครับอ่ะคนแรกก็จะเป็นยอสโกกาดิโอนะครับอ่ะกาดิโอก็ อ่าร่างนี้ก็ตึงอยู่นะนะครับหลายคนก็ใช้อยู่นะครับผมอ่ะ แต่ว่าจุนาก็อาจจะไม่ได้แบบ ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าจะไม่ผิดใน ไอ ดี น่าจะน่าจะมีอยู่หรืออาจจะไม่มีนะครับผมสำหรับคนนี้นะ นะครับโอเค แต่ถ้าคนไหนไม่มีก็คิดว่าเออมาก็ดีนะครับผม อันนี้เจอหลาดนะครับร่างนี้น่าจะ box to box นะนะครับ box to box นะครับร่างนี้อ่าร่างนี้ก็มีโอกาสมานะครับค่าพลังโอออยู่ที่เก้าสิบแปดเนาะนะครับน่าจะไม่เกินโรนัลดินโญ่นะถ้ามานะครับผมเพราะว่าโรนัลดินโญ่เนี่ยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับอ่าส่วนพวกนี้ก็เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับอ่าตัวที่คลอดออกมาตามหลังก็อยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมอ่ะเป็นรุดฟานนะครับผมนอกนั้นก็น่าจะต่ำไปกว่านั้นนะครับเอ็มบัปเป้นี่จะมาไหมอันนี้ที่เนี่ยมองว่าอาจจะไม่มานะครับแต่ว่าถ้ามาก็ดีนะนะครับถ้ามาก็ดีสำหรับคนที่อยากเล่น Big Time นะครับผมอ่ะร่างนี้ก็โหดๆตึงๆแน่นอนนะครับผมอ่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์โควิดนะครับสตาร์โควิดนะครับ เอ็ม เอฟ เนาะนะครับไอ้พวกที่จะมีโอกาสมาสูงเนี่ยเป็นพวกที่แบบเก้าสิบห้านี่แหละนะครับผมเนี่ยนะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบหกเนี่ยนะครับโอกาสที่จะมาเนี่ยสูงมากๆนะครับส่วนเก้าสิบเก้าเนี่ยก็โอกาสอาจจะน้อยนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะอาจอาจจะมาได้นะครับถ้าเขาแบบเล่นใส่หนักใส่เต็มอะไรแบบนี้นะครับพี่โคก็อาจจะเอาเอ็มบัปเป้มาให้เราเปิดฟรีก็ได้นะครับมาเปิดซูมอะนะครับคือจะได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอ่ะไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะนะครับโอเค อ่ะก็มีเรียวเนเมสซี่นะครับมีกาบี้นะครับผมอ่ากาบี้ อ่ากาบี้เนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะครับแรดฟอร์ดล่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เก่งมากนะนะครับในมุมมองที่ มีใน ไอ ดี นะครับอ่ะชินามีคนนี้คนนี้คนนี้นะครับใน ไอ ดี นะครับมีกาบี้มีแรดฟอร์ดมีโทมิยาสุนะครับผมอ่ะ เลอาก็มีนะครับอ่ะ โคมันนะครับอ่ะสองตัวนี้โอเคอยู่นะครับเก่งนะครับสองตัวนี้นะครับโทมิยาสุก็เก่งนะครับเล่นกองหลังได้สบายเลยปาโลดิบาร่านะครับร่างนี้ถ้ามาก็โอเคอยู่นะครับอ่ะถ้าคนไหนที่มีร่างเดิมอยู่แล้วก็ไม่ได้อยากให้ร่างซ้ำมาใช่ไหมนะครับแต่ชิน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะซ้ำเยอะเลยนะครับสำหรับ Big Time นะนะครับแต่ก็ต้องมารอดูว่าเขาจะเอาใครมานะครับแล้วเพื่อนๆอยากให้ใครมาลองคอมเมนต์หน่อยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนรอคอยใครนะครับใน Big Time ที่จะมาในสิบสองคนนะครับอ่ะพวกนี้เนี่ยคือเป็นตัวเลือกที่ตัวเกม อ่า ยังเหลืออยู่ใน ที่จะเลือกมาเนาะนะครับอ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับเลาตาโรมาติเนสอ่าเบนเยเดอร์นะครับเบนเยเดอร์อะไรแบบนี้นะครับอ่ะ มีราฟาเอลเลอานะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวหลักๆนะครับที่มีโอกาสที่จะติดเข้ามานะครับผมอ่ะไมเคิลโอเว่นร่างนี้ก็ดีนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ อ่ะตัวนี้นี่ครับผมอ่ะเคราร์ดอาเกลาเลอร์นะครับผมอ่ะก็ มีโอกาสที่จะมานะบาเยิร์นนะครับผมตัวนี้เป็นกองหลังนะครับผมอินซากิร่างนี้ก็โอเคครับดาบิดบีย่าบีย่าก็โหดแต่ว่าร่างนี้น่าจะ dummy runner นะครับถ้าจำไม่ผิดนะนะครับร่างนี้ อ่า วานบัตเทนนะครับผมแฟรงค์แรมพาร์ด box to box นะครับวิลเชียนะครับ อ่าวิลแชร์ <laughs> วิลเชียนะครับผมอ่าโรมาริโอนะครับผมคานาวาโรริวาโดฟิกโกมาราโดน่านะครับผมเหล่านี้ก็ยังมีโอกาสที่จะมานะครับผมอ่ะ มีใครอีกมีสตอยคอฟมาดินี่ โรเบโตคาร์ลอสนะครับอาเดรียโนนะครับผมอ่ะ เนมาเนมาเนี่ยที่เราอยากให้มามากๆนะครับอยากได้เนมาร่างนี้ร่างนี้โอ้มีทั้ง speed มีทั้ง kicking power นะครับลูกปั่นโค้งนะครับแต่ว่าจบสกอร์อาจจะไม่ได้คมมากนะครับตัวนี้แต่ว่าก็ดีครับมาเกเลเล่ box to box นะครับอันนี้ โลธามาเทอูสนะครับอ่าอ่าคนนี้ก็แฟร์มาเทนอังเคอร์นะครับผมตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะมานะครับผมเวรี่สไนเดอร์นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะครับอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ที่จะมีอยู่นะครับซามูเอลเอโตเอโตนี่โหดนะครับอันนี้มีนะครับผมแล้วก็เคยเล่นด้วยโหดจริงนะครับตัวนี้ราอูกอนซาเลสนะครับผมอ่าก็กลางๆนะราอูนะครับวีเอร่า box to box อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะครับแต่ว่าคนที่เล่นเป็นก็อาจจะเก่งนะครับแต่ที่เราชอบสไตล์ destroyer มากกว่านะครับสำหรับวีเอร่านะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ถ้าให้ไล่จริงๆที่มีโอกาสจะมานะครับผมที่จะมองต่ำไว้ก่อนเลยนะครับเก้าหก เก้าหกเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะครับแต่ว่าเก้าเจ็ดก็จะมีปะปลายแหละนะครับเก้าเก้าเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะครับโอกาสนะ นะครับถ้าอยากให้มาจริงๆเนาะนะครับอยากให้มาจริงๆก็ <laughs> อยากให้ตัวที่ไม่ซ้ำแหละมานะครับผมอย่าง ดีบาร่านะครับดีบาร่า อ่าพวก อ่าลาตาโรมาติเนสนะครับอ่าลาตาโรมาติเนส แล้วก็ไมเคิลโอเว่นนะครับไมเคิลโอเว่นร่างที่ไม่เคยมีนะครับร่างที่ไม่เคยมีก็อยู่ที่ว่าเราอยากได้ใครแหละเนาะนะครับอยากให้มาเนาะนะครับถ้าคนไหนที่แบบอ่าไม่มีก็อยากได้ร่างที่อ่าที่ตัวเองไม่มีอ่ะเนาะนะครับผมอ่ะ ฟานบัตเทนนะครับฟิโก้อะไรพวกนี้นะครับ อืม ก็จะหาตัวที่แบบแจมๆแหละนะครับเนมามาเกเลเล่ เอโต้อะไรแบบนี้โอ้ถ้าแบบ มาตึงๆขนาดนั้นตัวเกมก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มให้เราแหละนะครับผม ถ้าเป็นแบบ จะเอาขนแต่แบบตึงๆมานะครับที่นามองว่าก็น่าจะมีเก้าห้า เก้าหกปะปลายค่อนข้างที่จะเยอะแหละนะครับเพราะว่าตัวตึงๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับเก้าเก้า เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับอ่ะเนี่ยเก้าแปดนะครับแล้วก็ลงมาเก้าหกแหละนะครับช่วงนี้ อันนี้คือเกือบครึ่งแพ็คแล้วนะครับเหลือแค่ อีกแค่เจ็ดตัวนะครับอีกแค่เจ็ดตัวก็ ที่มองว่าโอกาสที่จะมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยเท่าไหร่น้อยมากๆนะครับถ้ามาก็มาอีกแค่ประมาณสองคนนะครับเก้าแปด เก้าเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับอ่านอกนั้นก็จะเป็นสายแบบล่างๆแหละนะครับมันก็จะครึ่งๆกันแหละนะครับกับเก่งมากเก่งกลางแล้วก็เก่งไม่มากอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นว่าอยากให้คนไหนมาหรือว่าคิดว่าตัวไหนจะมาลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เนี่ยผมอ่ะหลักๆเนาะนะครับผมก็จะได้เปิดวันที่สิบนะครับผมอ่ะ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้นะครับผมกรกฎาคมนะครับเดือนเจ็ดของเรานะครับเนี่ยเห็นไหม บางคนก็บอกว่าแรดฟอร์ดการ์ดนะครับผมอ่ะเอ็มบัปเป้แรดฟอร์ดเอโต้พรีสนะครับผมอ่ะกรุณา <laughs> อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะ บางคนก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมโอเคก็ อันนี้เอามาให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวเหล่านี้มีโอกาสที่จะถูกเลือกมานะครับผมอ่ะใครที่ เล็งอยู่นะครับว่าแพ็คนี้จะมาเสริมทัพเสริมคมเนี่ยเล็งตัวไหนกันไว้ที่น่าอยากรู้เหมือนกันลองคอมเมนต์ให้รับ รับชมรับฟังหน่อย <laughs> นะครับใต้คอมเมนต์นะนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่แบบเอานักเตะมาให้ดูนะครับว่ามีคนไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะมาในแพ็คนี้นะครับแพ็คสุ่มยี่สิบครั้งฟรีนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเก็บอีเวนต์รอนะครับผมอ่ะไม่ได้เปิดในวันที่สามที่สี่เนาะนะครับผมแต่ว่าเราจะได้เปิดในวันที่สิบนะครับแล้วก็ต้องมารอดูว่าอัปเดตในวันพรุ่งนี้เขาจะปล่อยออกมาอีกไหมว่าใครจะมาให้ เราได้สุ่มกันนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม